โอเคโอ้ยดูเหมือนว่าเจอเทคนิคด้วยว่ะ โอเคยังไงอะหาเรื่องดีไหมหาคนไม่ได้สักคนเลยเดี๋ยวทำการล็อกรถก่อนนะครับ เฮ้ยไอ้หนุ่ม
ครับพี่
เทคโรงเรียนไหนเนี่ย
เทคนิคครับพี่อย่าทำอะไรผมเลย
อะไรครับอะไรครับ
กลัว เลย
โอ้ยอยากอยากอยากช้อนแกงอะครับ ช้อนช้อนแกงผมทีดิครับ
โอ้เอางั้นเลยเหรอครับพี่
เอาเอาเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
เอ้ย
นี่
โอ้ย
อืมเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาว่ะเอาว่ะจังหวะนี้เอาว่ะ อุ้ยไม่ให้ต่อยเลยอะ <laughs> ไม่ให้ต่อยเลยไม่ให้ต่อยเลยไม่ให้ต่อยเลยอะอุ้ยหลุดว่ะหลุดว่ะจังหวะนี้หลุด
โอ้ย
เอาดิเอาดิ อุ้ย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 เจ็บเจ็บไปอืมนี่ดีนะมีอยู่คนเดียวอืมอืมนี่หมัดหมัดนี่มันต้องลูกผู้ชายแบบนี้นะหมัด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 นี่หมัดหมัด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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลุดหลุดหลุด เฮ้ยเฮ้ยยาวแล้ว ตอนนี้เลือดเหลือสี่สิบหกแล้วคุณผู้ชมเอาดิ เอาดิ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 ไม่ให้ต่อยหรอกไม่ให้ต่อยหรอกไม่ให้ต่อยหรอกอุ้ย เออนี่แหละนะครับโอ้ย ประมาณนี้เลยนะครับโอ้เลือดเหลือ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อุ้ยโรงเรียนมันอยู่ตรงนั้นอุ้ยอุ้ยเฮ้ยมันต่อยกับใครวะเนี่ย เฮ้ยมีของว่ะมีของว่ะเฮ้ยมันมาเตะโอ้ตายครับเรียบร้อย
สวย
ไอ้สัตว์
สวย
ฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการ RAP'TUM Gamer เช่นเคยโอ้เย่นะครับนี่เกม GTA V กันอีกแล้วนะฮะกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะครับวันนี้พี่ก็มีเซิร์ฟหนึ่งนะครับมาแนะนำคุณผู้ชมเลยนะครับเป็นประเทศเปิดใหม่นั่นเองนะครับเอ้ยไม่ได้ประเทศเปิดใหม่สินะครับเปิดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนั่นเองนะครับนี่เลยเซิร์ฟนี้เลยนะครับสี่ King นะครับก็เป็นเซิร์ฟแนวโรงเรียนตีกันนั่นเองนะครับมีทั้งหมดสี่โรงเรียนด้วยกันนะครับเซิร์ฟนี้ผิดกฎแล้วก็แบนทันทีนั่นเองนะครับเดี๋ยวข้อมูลต่างๆนะครับ Discord ของทางเซิร์ฟนะครับ ไอ พี เดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับหากใครสนใจก็ลองเข้าไปกันดูนะครับ ส่วนระบบภายในเซิร์ฟนะครับเดี๋ยวพี่จะไปพูดกันในเซิร์ฟแล้วกันนะครับว่ามีระบบอะไรบ้างนะครับแล้วก็จุดต่างๆนะครับคือจุดอะไรบ้างนั่นเองนะครับเดี๋ยวสอนเล่นกันด้วยนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมี whitelist หรือเปล่านะครับก็มีนะครับเพียงเข้าไปที่ Discord ของทางเซิร์ฟนะครับไปลงทะเบียนข้อมูลนะครับแล้วก็รอเข้าเซิร์ฟได้เลยทันทีนั่นเองนะครับแค่นั้นเองนะครับเหมือนฟรี whitelist เลยนะครับง่ายๆนะครับโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับแล้วก็ทำการกด connect แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลย Let's go เอาละตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่กันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะครับพอเข้ามานะครับจุดเกิดก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับเข้ามาก็ทำการใส่ชื่อตัวละครของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งตัวตามสไตล์คุณผู้ชมเลยนะครับนี่พี่ก็แต่งตัวตามนี้นั่นเองนะครับใครที่จะเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับเจอพี่ก็สามารถทักทายด้วยการตีกันได้นั่นเองนะครับหยอกหยอกนะเออนะครับเซิร์ฟนี้พี่เล่นอยู่นะครับใครเข้ามาก็เจอก็กันทักทายกันได้นะครับ โอเคพอเราเข้ามาเสร็จแล้วใช่ไหมแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับก็มาสุ่มโรงเรียนตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นจุดสุ่มโรงเรียนนะครับก็มีทั้งหมดสี่โรงเรียนด้วยกันนะครับมีโรงเรียนอะไรบ้างนะครับก็จะมีเทคโนนะครับมีอาชีวะนะครับมีสารพัดช่างนะครับแล้วก็จะมีเทคนิคด้วยนั่นเองนะครับสี่โรงเรียนด้วยกันนะครับส่วนเงินเริ่มต้นเซิร์ฟนี้นะครับมีมาให้ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับอ่าในตัวนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็ของเริ่มต้นในตัวนะครับจะมีแจกกาชาด้วยนะประมาณอ่ากี่ลูกไม่แน่ใจนะครับมีประมาณสองแบบนะครับแบบแรกก็จะเป็นกาชารถ อาร์ สามสิบสอง นะครับต้องสุ่มเอานะครับก็แล้วแต่ดวงนะครับแล้วก็จะมีกาชารถเริ่มต้นทั่วไปนะครับจะมีรถประมาณอยู่ประมาณสองคันมั้งก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะสุ่มได้คันไหนนะครับโอเคแต่ว่าตอนนี้คือพี่เลือกโรงเรียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับเมื่อคุณผู้ชมนะครับทำการสุ่มโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างเช่นพี่เลยนะครับพี่ทำการสุ่มโรงเรียนแล้วนะครับก็จะมาอยู่ที่โรงเรียนสารพัดช่างนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับโรงเรียนหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับดูดีสวยงามมากๆเลยนะครับดูเหมือนว่ามีคนอยู่กันด้วยนะครับส่วนวิธีการเลื่อนอ่าขั้นนะครับอ่าโต๊ะคราฟนะครับจะมีอยู่ในแต่ละโรงเรียนนะครับ โอเคเดี๋ยวนะเสียงน้ำพุอันนี้มันเสียงดังมากเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวขยับมาหน่อยนะครับอันนี้คือโรงเรียนสารพัดช่างนะครับอันนี้คืออ่าวิทยาลัยเทคนิคนะครับนี่แล้วก็อาชีวะนะครับอยู่ตรงนี้นะครับสีแดงๆนะครับแล้วก็อีกโรงเรียนหนึ่งนะครับนี่เลยอันนี้จะเป็นโรงเรียนอะไรวะ อ่าวิทยาลัยเทคโนนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะมีอ่าภายในแมปก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคโต๊ะคราฟนะครับมันก็จะมีในแต่ละโรงเรียนนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่โต๊ะคราฟกันดีกว่านะฮะ นี่เลยนะครับโต๊ะคราฟเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งโอเคอยู่นี่นะครับทำการกดตัว E อ่าอันแรกนะครับก็จะเป็นบัตรนั่นเองนะครับโอเคพี่มีบัตรปีหนึ่งอยู่นะครับส่วนใบความอ่าความรู้นะหรือว่าใบความสามารถนะครับหาได้จากไหนนะครับอ่าเนี่ยเห็นไหมส่วนประกอบที่ต้องการนะครับใบความสามารถนะครับใช้ประมาณหนึ่งร้อยนะครับ โอเคนี่คือบัตรปีหนึ่งปีสองปีสามแล้วก็ปีสี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นกุญแจตู้เซฟหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกอาวุธ นี่นะครับแล้วก็อ่ามีสไลด์ด้วยนะครับอันนี้คือสไลด์ไฟนะครับสามารถคราฟได้ด้วยนะครับนี่ โอเคตอนนี้พี่กำลังเดี๋ยวจะขึ้นปีสองแล้วนะครับเร็วๆนี้นะครับน่าจะคราฟเป็นพวกไม้เบสนะครับหรือไม่ก็ไม้กอล์ฟหรือไม่ก็ไม้อันนี้นะครับ โอเคก็โอเคต่อมานะครับเราก็เดี๋ยวไป เรียนหนังสือกันดีกว่านะครับโอเคก็อยู่ด้านบนเลยไป นี่เลยนะครับอันนี้ก็คือห้องเรียนหนังสือนั่นเองนะครับอ่าเออแล้วก็พี่ลืมเลยนะครับโอเคเมื่อเราทำการสุ่มโรงเรียนแล้วนะครับเราจะได้ทำการได้ชุดด้วยนะครับนี่เลยนะครับทำการกดคลิกขวาแล้วก็กดใช้นะครับนี่ก็จะเป็นการเปลี่ยนชุดนะนี่เลยนะครับด้านหน้านี่เขียนว่าอะไรอ่ะวิทยาลัยสารพัดช่างนั่นเองนะครับตามนี้เลยนะครับ โอเคทำการเรียนหนังสือนะครับ กดตัว E อ่านี่เอาให้ตรงนะครับ โอเคนี่เลยนะครับเราก็จะได้หนังสือมานะครับหนังสือนะครับสองต่อหนึ่งนะครับสองต่อหนึ่งก็หมายถึงว่าได้ไปความรู้นั่นเองนะครับใช้สองแล้วก็จะได้ไปความรู้หนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างนะครับ โอเคอย่างเช่นตอนนี้นะครับพี่อ่ามีหนังสือนะครับจำนวนสองอันนะครับเมื่อเราเก็บได้เยอะๆแล้วนะครับประมาณสักอ่า สองพัน หรือ สามพัน ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะแล้วแต่ความขยันนะครับ แล้วก็เดินมาตรงนี้นะครับนี่เลยตรงนี้ก็จะเป็นจุดอ่าคราฟใบความรู้นะครับนี่ โอเคก็กำลังคราฟอยู่นะครับนี่เราได้มาแล้วนะครับจำนวนหนึ่งใบนะครับเห็นปะด้านซ้ายนะครับที่มันขึ้นโชว์เมื่อกี้โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับโอเคแล้วก็ต่อมานะครับ กาชาในเซิร์ฟนี้นะครับจะมีกาชา donate ด้วยนะครับมีกาชา อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับแล้วก็ อาร์ สามสิบห้า อาร์ สามสิบสี่ นะครับจะเป็นกาชา donate นะครับแล้วก็จะมีกาชาหมัดไฟนะครับเป็น donate เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีกาชาตู่ค้าแฟชั่นนะ donate เหมือนกันนะครับแล้วก็กาชา skill slide นะครับ อ่ามีหลายเอฟเฟกต์เลยนะครับ donate เหมือนกันนั่นเองนะครับส่วนระบบต่างๆนะครับก็จะมีชิงธงนะครับมี AirDrop นะครับแล้วก็มี Warzone นะครับรู้สึกว่าเซิร์ฟนี้นะครับคนเล่นนะตอนนี้อยู่กี่คนละ อ่าสามสิบคนนะครับ โอเคส่วนปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟนะครับกด เอฟ หนึ่ง อ่า เอฟ หนึ่ง ก็จะเป็นโชว์อะไรสักอย่างนะพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันเป็นจำนวนนะครับเกียรติยศนะครับอ่าประธานนะครับ top อะไรสักอย่างนะครับโอเคกดอ่ากด เอฟ สอง นะครับก็จะเป็นกระเป๋า แล้วก็ เอฟ สาม นะครับจะเป็นแอนิเมชันหรือว่าท่าทางต่างๆนะครับอ่ะตามนี้เลยนะครับที่เต้นอะไรวะเนี่ย โอเคแล้วก็ เอฟ ห้า นะครับ เอฟ ห้า ก็จะเป็นอุ้มขี่หลังแล้วก็แบกนะครับ เอฟ หก ไม่มีอะไร เอฟ เจ็ด ก็เป็นใบแจ้งหนี้นะครับ เอฟ เก้า ก็จะเป็น Economy นะอ่าราคาตลาดโลกนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับโอเคแล้วก็ต่อมา เอฟ สิบ ไม่มีอะไร เอฟ สิบเอ็ด ไม่มีอะไรกดชอช้างไม่มีอะไรนะครับกด delete อ่ะก็จะเป็น scoreboard นะครับอ่าเซิร์ฟนี้นะครับไม่มีหน่วยงานนะครับหน่วยงานไม่มีนะเซิร์ฟนี้นะครับ โอเคไม่มีหมดเลยตำรวจก็ไม่มีนะครับหมอก็ไม่มีช่างก็ไม่มีนะครับแต่ว่าตำรวจขึ้นสามคนนะครับ เป็นแอดมินนะครับอ่าตอนนี้มีแอดมินสามคนนะครับที่เป็นตำรวจอยู่นะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับงานอาชีพผิดกฎหมายนะครับไม่เชิงผิดกฎหมายดิเขาเรียกว่างานเทาๆและกันเนาะงานเทาๆนะครับมีอะไรบ้างนะครับมีเก็บใบกระท่อมนะครับแล้วก็เก็บอ่าโคเคนนะครับเป็นสารตั้งต้นนะครับแล้วก็ล่าสัตว์นะครับอ่าต้องซื้อเรือนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับเป็นล่าสัตว์นะครับนี่โอเคล่าสัตว์นะครับอ่านำมาใช้เป็น bandage ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะครับอ่าแล้วก็ใบกระท่อมหรือว่าโคเคนนะครับจะเป็นสารที่เอาไว้ครับน้ำใบกระท่อมอ่ะนะครับแล้วพอเราดื่มใช่ไหมเราก็ทำการวิ่งเร็วนะครับเออประมาณนี้เลยส่วนงานถูกกฎหมายนะครับก็มีเก็บหมูเก็บกุ้งล็อบสเตอร์นะครับเก็บปูเก็บส้มเก็บข้าวเก็บพริกเก็บกระหล่ำนะเก็บไม้นะทำเหมือง ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค อ่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับได้รถเริ่มต้นใช่ไหมที่เราได้กาชามานะครับก็จะเป็นคันนี้เลยนะครับอันนี้คือพี่แต่งเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า โอเคก็ตามนี้เลยนะครับตอนแรกคันนี้เป็นรถเริ่มต้นพี่นะครับ อ่าแต่ว่าพี่มีอีกหนึ่งคันนะครับใช้บ่อยมากๆเลย เนี่ยก็คือคันนี้เลย อ่าเป็นไง โอ้เสียงโคตรโหดอ่ะคันนี้นะครับ อ่ะเป็นไงนะครับอันนี้ก็เป็นรถ donate นะครับใครสนใจก็สามารถ donate เซิร์ฟนี้ได้นะครับ โอเคต่อไปนะครับเราไปที่ garage กันดีกว่านะครับไปดูว่า garage เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ที่ซื้ออุปกรณ์นะครับทำอาชีพนะจะอยู่ที่ garage เหมือนกันนะครับแล้วก็จุดอ่า process ด้วยนะครับจะอ่าอยู่รวมกันหมดเลยอยู่แถวนี้นะครับ โอเคไป let's go ว้าวตอนนี้เราก็ขับรถมาถึงกันแล้วนะครับนี่ก็คือ garage นะครับมีเลยสวยงามมากๆเลยนะอันนี้คือ garage หลักของเซิร์ฟนี้นะครับ โอเคแล้วก็ที่ซื้ออุปกรณ์นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ที่ยืนกันอยู่ตรงนี้นะครับอันแรกนะครับนี่เราก็ดูก่อนเลย อ่านี่เลยนะครับอ่าอุปกรณ์ทำงานนะครับมีเสียมขุดปูนะครับเคี้ยวเกี่ยวข้าวนะครับมีดฆ่าหมูนะครับอีเตอร์ขุดหินนะครับขวานตัดไม้ตะกร้าอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าพี่ซื้อมาหมดแล้วนะครับอยู่ท้ายรถพี่เลยนะฮะนี่เดี๋ยวพี่ทำการเปิดให้ดู นี่เป็นไงนะครับอันนี้คืออุปกรณ์ของพี่นะครับคันนี้นะรู้สึกว่าเก็บได้แค่สิบโลเองนะครับ อ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับส่วนอ่าอันที่สองตรงนี้นะครับก็จะเป็นร้านค้านะครับโทรศัพท์นะครับอ่าวิทยุนะครับวอนะครับกล่องซ่อมนะครับมีใบวาร์ปด้วยนะครับมีขนมปังแล้วก็มีโค้กนะครับน้ำยาล้างรถนะครับประมาณนี้เลยนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ เราสามารถคราฟได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะครับนี่ คราฟแล้วก็ไปขายให้คนอื่นนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ต่อมานะครับนี่ตรงนี้นะครับด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นจุด process นะครับโอเคเดี๋ยวพี่ขอทำการล็อกรถก่อน อ่านี่นะครับคือพี่ไปเก็บมาแล้วนะครับเก็บส้มเก็บอ่าข้าวนะครับอ่าเนื้อหมูสดนะครับแล้วก็นำมา process ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เห็นปะคนอื่นเขาก็กำลัง process อยู่นะครับเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างนะ นี่ตอนนี้เราก็กำลัง process อยู่ เราก็จะได้เนื้อหมูแพ็คมานะครับ โอเคเมื่อเรา process เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็นำมาขายตรงนี้เลยนะครับนี่ จุดขายก็อยู่ตรงนี้นะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับอ่าพี่จะขายเป็นเนื้อหมูแพ็คนะครับจำนวนสี่อันนะครับ โอเคก็ทำการเลื่อนหา โอเคนี่เลยแล้วก็ใส่ตัวเลขไป ขายได้ประมาณสี่ร้อยนี่สี่ร้อยกว่าบาทเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ตอนนี้เราก็มาถึงร้านขายรถแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามีรถอะไรขายบ้างนะครับ โอ้โหมีรถซิ่งมาเหมือนกันว่ะนะครับ โอเค อันนี้ก็คือรถอ่าอะไรเนี่ยรถบัสเหรอโอ้โห สองหมื่นห้าพัน นะครับก็จะมีจักรยานนะครับมีรถเริ่มต้นด้วยนะครับ โอเคส่วนรถทำงานนะครับก็นี่เลยนะครับหกสิบโลนะครับมีแปดสิบโลนะครับร้อยโลก็มีนะครับส่วนมากเขาจะใช้รถกระบะคันนี้กันนะนิยมนะครับ ตอนนี้พี่ก็กำลังเก็บเงินแต่ซื้อคันนี้อยู่นะครับรถร้อยโลนะครับนี่ โอเคประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นอู่ช่างนั่นเองนะครับนี่อู่ช่างอยู่ตรงนี้เลยนะครับโอเคถ้าเกิดว่ารถเราพังนะครับนี่คือพี่ไปชนมาเรียบร้อยแล้วนะครับรถพังนะครับให้เรานะครับทำการจอดรถตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ลงไปหาช่างนะครับ โอเคแล้วก็ทำการกดตัว E ช่างครับเอ่อผมขออนุญาตทำการซ่อมรถหน่อยนะครับโอเคกด E นะครับแล้วก็ทำการกด Enter อ่านี่เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับก็จะมีคนมาซ่อม นี่เป็นไงนะครับเซิร์ฟนี้ระบบดีมากๆเลยนะโอ้โหมีคนมาซ่อมด้วยนะครับก็รอสักพักหนึ่งนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ทำการซ่อมรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณนี้เลยนะรถเราก็เหมือนใหม่แล้วนะครับแล้วก็ต่อมานะครับอ่าส่วนที่แต่งรถนะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะทำการกดตัว E เพื่อแต่งนะครับนี่เราก็สามารถแต่งรถได้นะครับประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคเราไปดูที่โรงพยาบาลกันดีกว่า ตอนนี้เราก็มาถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับโรงพยาบาลก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายนะครับเราก็ทำการจอดรถไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ล็อกรถด้วยนะครับแน่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไว้ใจใครเลยในเซิร์ฟนะครับมาขโมยได้นะไม่ปลอดภัยนะครับตอนนี้พี่เลือดอ่าเหลือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สามารถมานอนตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะมีโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะครับอยู่ที่ทะเลทรายนะครับสามารถไปนอนได้เหมือนกันนะครับนี่โรงพยาบาลมันจะอยู่ตรงนี้นะครับอ่าอยู่ตรงนี้เลยนะ โอเคครับตอนนี้เราก็นอนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเลือดก็เต็มแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเราไปดูในแต่ละโรงเรียนกันดีกว่านะครับว่าหน้าตานะครับของแต่ละโรงเรียนนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับไป ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงหน้าโรงเรียนนะครับวิทยาลัยนะครับอาชีวศึกษานั่นเองนะครับ นี่เลยนะฮะ โอเคโรงเรียนก็ประมาณนี้เลยนะครับอ่าเสื้อโรงเรียนนี้ครับจะเป็นเสื้อโรงเรียนสีแดงนะครับนี่ เห็นไหมอ่าคนนี้เขาก็น่าจะทำการคราฟใบความรู้อยู่นะครับ โอเคโรงเรียนก็ตกแต่งได้สวยงามดีนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าโรงเรียนนะครับเทคนิคนั่นเองนะครับนี่เทคนิคนะครับนะมีคนอยู่ด้วยนะครับ โอเคครับก็ไปประคับจับเซิร์ฟแนวสี่ King เซิร์ฟนี้นะครับมีทั้งหมดสี่โรงเรียนด้วยกันนะครับระบบก็ประมาณนี้เลยนะใครที่สนใจนะครับก็สามารถลองเข้าไปกันดูได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยโอเคครับใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่กันค่ะนะครับแล้วจะไปกันดูบ๊ายบายกัน จุ๊บจุ๊บ
เราลองมาคบกันดูไหมแน่ใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก